บางคนที่ชอบกินเหล้าเนี่ยเหล้ามันก็ไม่ได้อร่อยหรอกเข้าใจไหมเหล้ามันก็ไม่ได้อร่อยหรอกใช่ไหมตอนกินครั้งแรกดิแบบแทบจะแหวะออกมาเลยใช่ไหมแต่อยากที่จะได้อะไรอยากที่จะได้ความรักความผูกพันจากคนอื่น วันนี้นะคะติน่าก็มีทฤษฎีของโทนี่โรบินส์มานะคะเป็น 6 อย่างที่มนุษย์ทุกคนต้องการโอเคไหม6สิ่งนี้นะที่มนุษย์ทุกคนต้องการถ้าเรารู้นะว่าเราต้องการสิ่งไหนเนี่ยเราสามารถโฟกัสตัวเองไปทำในสิ่งที่มันเติมเต็มได้โอเค อย่างแรกเลยนะคะก็คือความมั่นคงแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เราทุกคนเนี่ยต้องการความมั่นคง เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราไม่รู้ว่าเฮ้ยวันนี้จะนอนไหนเฮ้ยวันนี้จะอยู่ที่ไหนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเราจะดำเนินชีวิตไปได้ยังไง ซึ่งความมั่นคงเนี่ยมันก็ไม่ได้แค่ เรื่องของความต้องการพื้นฐานอย่างเดียวนะ บางสิ่งบางอย่างที่เราทำเนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าเราต้องการความมั่นคง เช่นเราทำงานประจำเราไม่กล้าออกจากงานใช่ไหมเพราะว่าอะไร เพราะว่าเรารู้ว่ามันมั่นคงเข้าใจไหมเรารู้ว่าเฮ้ยถ้าเราอยู่ที่นี่นะเรายังได้เงินเหมือนเดิม หรือเวลาที่เราดูหนังเคยเป็นไหมดูหนังเรื่องเดิมซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมา เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราโคตรจะแน่ใจเลยว่าหนังเรื่องนี้มันดี เราไม่กล้าเปลี่ยนแปลงโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะแต่ละความต้องการ เราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราเติมเต็มความต้องการนี้เนี่ยในแบบที่ดีหรือในแบบที่ไม่ดีนะคะอย่างที่2เนี่ยก็คืออะไรก็คือความไม่มั่นคง ความไม่แน่นอนนะคะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าชีวิตเรามันมั่นคงตลอด หรือว่าชีวิตเราเรารู้ว่าโอเคตื่นมาแล้วฉันจะเป็นแบบนี้ กินอันนี้เราจะเป็นแบบนี้ไปทำอันนี้แล้วก็จะออกกำลังกายแล้วจะสุขภาพดีแบบนี้หรืออะไรเงี้ยสมมติว่าเรารู้ทุกอย่างเลยว่าเราทำแบบนี้แล้วเราจะได้ผลแบบนี้ชีวิตเรามันก็จะทำไมชีวิตเรามันก็จะน่าเบื่อโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมีอะไรมีความแตกต่างมีสีสันบ้าง เช่น ดูหนังเรื่องใหม่บ้าง ใช่ไหมหรือเราอาจจะพบเจอคนใหม่ ๆ บ้าง หรือเราอาจจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่ามันทำให้ชีวิตเรามีสีสันมากยิ่งขึ้นไปเที่ยวหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปอย่างที่3นะคะก็คือความสำคัญ ความสำคัญคืออะไร คือเราอยากให้คนเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นคนที่สำคัญ เราเป็นคนพิเศษ เราเป็นคนที่มีเอกลักษณ์แตกต่างจากคนอื่นนะคะสังเกตง่ายๆ บางคนเนี่ยเคยเห็นคนที่แบบว่าใส่ตุ้มหูแบบหูหนึ่งเนี่ยใส่เป็น10อันหรืออะไรอย่างงี้ไหมถามว่าทำไมเขาต้องเจาะหูเยอะขนาดนั้น เพราะว่าอะไร เพราะว่าคนอื่นเขาเจาะแค่รูเดียวแต่เขาเจาะหลายรูทำไมเขาพิเศษกว่าคนอื่นดีใช่ไหมหรือเด็กบางคนเนี่ยก็ทำไมก็อยากที่จะให้พ่อแม่เนี่ยเห็นว่าตัวเองสำคัญ อันนี้ก็แล้วแต่เด็กบางคนอาจจะตั้งใจเรียนก็ได้พอตั้งใจเรียนปุ๊บอ่ะพ่อแม่สนใจอ่ะพ่อแม่ใส่ใจให้คำชม เขาก็จะรู้สึกว่าตัวเองสำคัญ หรือถ้าสมมุติว่าตั้งใจเรียนแล้วมันไม่ work เขาอาจจะไปอีกทางหนึ่งก็ได้ก็คือเป็นเด็กเกเรไปเลย เพราะว่าเกเรก็ทำไมก็ได้ความสนใจจากพ่อแม่เช่นเดียวกันโอเคไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราดูว่าเราเติมเต็มความต้องการของเรายังไง เพราะมันมีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี และถ้าสมมุติว่าเราเติมเต็มความต้องการของเราได้อย่างน้อย 3 อันนะ3อันเดี๋ยวจะบอก 6 อันใช่ไหมถ้าเราเติมได้ 3 อันแบบว่าเติมเต็มได้แบบในเลเวลที่มันสูงมากระดับที่สูงมากเลยนะ เราจะเป็นคนที่เสพติดสิ่งนั้น ซึ่งการเสพติดเนี่ยมันก็มีทั้งสิ่งที่ดีและก็สิ่งที่ไม่ดี เช่นบางคนที่สูบบุหรี่นะถามว่าทำไมเขาถึงสูบบุหรี่ อย่างแรกเลยคืออะไรเขารู้สึกว่ามันมั่นคง มั่นคงในที่นี้ไม่ได้หมายความว่ามีชีวิตที่มั่นคง แต่มันหมายความว่าเขาเนี่ยสูบเป็นประจำเขารู้อยู่แล้วว่ารสชาติเป็นยังไง สูบแล้วรู้สึกยังไง หลังสูบรู้สึกยังไง ให้ความรู้สึกอะไรกับเขาเนี่ยมันทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเนี้ยคือสิ่งที่ฉันเคยทำเป็นสิ่งเดิมๆรู้สึกสบายใจดี ใช่ไหมแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงถูกไหมในเรื่องของความไม่มั่นคงหรือเรื่องของสีสันต่างๆความแตกต่างที่เขาต้องการเนี่ยก็อาจจะเป็นอะไรลองบุหรี่ยี่ห้อใหม่ๆหรืออะไรเงี้ยแล้วแต่นะอันนี้ก็คือแต่ละคนเนี่ยมันมีการเติมเต็มความต้องการของตัวเองทั้งแบบ make sense แล้วแบบไม่ make sense โอเคไหมเพราะว่าอารมณ์ความรู้สึกของเราเนี่ยบางทีมันก็ไม่ make sense อยู่แล้ว อย่างที่4นะที่ติน่าจะบอกคือเรื่องของความรักความสัมพันธ์เช่นคนที่สูบบุหรี่อย่างที่ติน่าบอกถ้าสมมุติว่าเขาสูบกับกลุ่มเพื่อนเฮ้ยเขาได้พูดคุยกับเพื่อนได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนถูกไหมหรือบางคนที่ชอบกินเหล้าเนี่ยเหล้ามันก็ไม่ได้อร่อยหรอกเข้าใจไหมเหล้ามันก็ไม่ได้อร่อยหรอกใช่ไหมตอนกินครั้งแรกนี่แบบแทบจะแหวะออกมาเลยใช่ไหมแต่อยากที่จะได้อะไรอยากที่จะได้ความรักความผูกพันจากคนอื่นเพราะเวลาไปกินเนี่ยคือไปกินที่ไหนไปกินที่ร้านเหล้าไปกินที่ร้านเหล้าแล้วไปกินกับเพื่อนไปกินกับเพื่อนทำไมได้สังสรรค์ได้แฮงเอาท์ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับเพื่อนได้อยู่กับเพื่อนแต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยนอะไรแบบนี้มาเป็นอย่างอื่นได้ชีวิตเรามันก็จะพลิกไปอีกทางเลยเช่นบางคนอาจจะได้ความรักความอบอุ่นจากการออกกำลังกายกับคนอื่นๆไปเจอคนใหม่ๆออกกำลังกายกับคนอื่นๆได้เพื่อนใหม่ๆอ่ะได้เหมือนกันไหมมันได้เหมือนกันมันได้เติมเต็มความรู้สึกนี้เหมือนกันอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเต็มจากสิ่งที่ดีหรือไม่ดีนะคะต่อไปอย่างที่5นะคะก็คือความก้าวหน้ามนุษย์เรารักความก้าวหน้าอยู่แล้วถ้าเราไม่หาความรู้เพิ่มถ้าเราไม่เรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยเราจะค่อยๆตายลงอย่างช้าๆชีวิตเรามันจะน่าเบื่อมากเลยถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของความก้าวหน้าคืออะไรพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดนะคะเพราะฉะนั้นก็ลองดูว่าเฮ้ยทุกวันนี้เนี่ยเราหาความรู้เพิ่มไหมหรือบางคนมาดูคลิปตีน่าเนี่ยก็คือคนที่ทำไมเหมือนกันรักความก้าวหน้าเหมือนกันถูกไหมเพราะว่าคลิปตีน่าเนี่ยก็ให้อะไรก็ให้คุณค่าให้ประโยชน์เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ดูคลิปหรือดูอะไรที่มีความรู้เนี่ยมันก็เติมเต็มเราในด้านนี้นะคะต่อไปอย่างสุดท้ายเลยก็คือการให้นะคะถามว่าการให้เนี่ยเราสามารถทำได้ยังไงโอ้ง่ายมากไปทำบุญก็ให้แล้วถูกไหมหรือเราทำสิ่งดีๆให้คนอื่นหรือว่าเราไปเป็นอาสาสมัครหรืออะไรเงี้ยหรือว่าเราช่วยเพื่อนเราช่วยพ่อแม่เราหรือว่าการที่สมมติว่าเราไปเจออะไรดีๆมาแล้วเราอยากที่จะแชร์ให้คนอื่นเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือการให้เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นดูว่าไอ้6อย่างเนี้ยมันมีอย่างไหนที่ตอนนี้เนี่ยเรารู้สึกว่ามันสำคัญแล้วก็ให้เราโฟกัสไปที่อย่างนั้นแล้วอาจจะลองปรับเปลี่ยนอะไรก็ได้เพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีเช่นลองเปลี่ยนดูว่าเฮ้ยทุกวันนี้เนี่ยพฤติกรรมที่เราทำที่มันเป็นด้านไม่ดีเนี่ยมันเป็นเพราะว่าอะไรมันเป็นเพราะว่ามันเติมเต็มไอ้3อย่างอย่างน้อย3ข้อเนี่ยที่เราพูดมาในทฤษฎีนี้หรือเปล่านะคะเช่นบางคนวันๆไม่ทำอะไรเลยเอาแต่ดูหนังดูละครดูซีรีส์ในระดับที่ว่ามันมากเกินไปทำให้ตัวเองเนี่ยไม่ได้โฟกัสไปที่เป้าหมายไม่ได้พัฒนาตัวเองหรืออะไรเงี้ยจริงๆมันก็ต้องมีสักอย่างหนึ่งอะที่มันเชื่อมต่ออยู่ในนี้ เช่นมันปลอดภัยดีมั่นคงดูหนังอยู่ที่บ้านดูซีรีส์ที่บ้านเฮ้ยโคตรมั่นคงเลยเราไม่ต้องออกไปเผชิญโลกภายนอกเราไม่ต้องเสี่ยงอันตรายหรือไม่ต้องอะไรเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเติมเต็มเราในเรื่องนี้ถูกไหมเรื่องของความรักความสัมพันธ์พอเราดูหนังเสร็จปุ๊บเราสามารถที่จะไปพูดไปคุยกับคนอื่นต่อได้ถ้าสมมติว่าเราไม่ดูหนังเราไม่ดูละครเรื่องนี้เฮ้ยแต่คนที่ทำงานเขาดูว่ะแต่เพื่อนที่โรงเรียนเราเขาดูว่ะแล้วเดี๋ยวเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วเราจะทำไงอ่ะเรารู้สึกว่าการที่เรามานั่งดูอะไรแบบนี้หรือทำอะไรแบบนี้เนี่ยมันช่วยเติมเต็มในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ถูกไหมแล้วก็อย่างที่3ก็คือเรื่องของสีสันเรื่องของความไม่มั่นคงเราไม่รู้ว่าละครเรื่องนี้มันจะจบยังไงเราไม่รู้ว่าหนังเรื่องนี้มันจะจบยังไงเราไม่รู้ว่ามันจะเป็นไงต่อเราไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมเนี่ยมันเติมเต็ม3สิ่งนี้ให้เราได้แบบว่าได้สูบฉีดได้เต็มที่มากอะเราก็เลยทำแต่สิ่งนี้ต่อไปเรื่อยๆเว้ยแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโฟกัสซึ่งแต่ละคนเนี่ยมันเติมเต็มไม่เหมือนกันนะอันนี้ติน่ายกตัวอย่างเฉยๆแต่ถ้าสมมุติว่าเราเปลี่ยนโฟกัสมาทำอะไรอย่างอื่นที่มันมีประโยชน์แล้วมันโคตรจะเติมเต็มเลยนะ ชีวิตเราจะไปในทางที่ดีขึ้นทันทีอย่างติน่าเนี่ยติน่าก็เพิ่งมาสังเกตเหมือนกันว่าทำไมเราจะต้องมาทำออนไลน์วะ <laughs> คิดเหมือนกันนะทำไมมันจะต้องมาทำออนไลน์วะมันช่วยเติมเต็มของเราด้านไหนตรงไหนหรืออะไรเงี้ย ในช่วงชีวิตของแต่ละคนมันก็จะมีไอ้นี่นะมีการเติมเต็มแต่ละอันที่แตกต่างกันไปอย่างตอนที่ติน่าเริ่มทำแรกๆเนี่ยสิ่งที่ติน่าหาเลยนะอย่างแรกเลยนะในชีวิตติน่าคือความมั่นคงเพราะว่าติน่าเนี่ยพอเรียนจบเนี่ยติน่ารู้สึกใจตุ้มๆต่อมๆไม่รู้ว่าตัวเองจะหางานได้หรือเปล่าไม่รู้ว่าจะสร้างรายได้ได้หรือเปล่าก็เลยมาทำ YouTube พอรู้สึกว่าเราไม่มีงานแต่เรามี YouTube มันก็มั่นคงดี นะคะอย่างที่2คืออะไรอย่างที่2ที่ติน่าอยากได้นะตอนนั้นคือความสำคัญอยากรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญเวลาที่เราแบบเอาตัวเองมาออกกล้องหรืออะไรเงี้ยเวลามีคนมาดูเราเวลามีคนมาชมเราหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเราสำคัญเฮ้ยมันเติมเต็มติน่าด้านนี้แหละเรื่องนี้แหละอย่างที่3เนี่ยจริงๆมันก็เติมเต็มติน่าในด้านของความไม่มั่นคงเหมือนกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าติน่าทำคลิปไปใช่ไหมติน่าไม่รู้ว่า feedback มันจะเป็นยังไง ติน่าไม่รู้ว่าเฮ้ยผลตอบรับมันจะดีไหมจะมีคนมาว่าเราไหมจะมีคนมาชมเราไหมจะมีคนมาดูไหมหรือว่าเขาจะชอบคอนเทนต์ของเราไหมเฮ้ยมันอะไรแบบนี้มันสูบฉีดมันตื่นเต้นใช่ไหมติน่าก็ทำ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 มาเรื่อยๆนะคะจนมาถึงจุดนี้เนี่ยจริงๆโฟกัสของติน่ามันก็เปลี่ยนไปติน่าไม่ได้มองหาสีสันมากมายหรือติน่าไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าทำตัวเองให้มันเด่นเกินหรือไงแบบว่ามามองฉันสิมามองฉันสิหรืออะไรเงี้ยถ้าสังเกตดูดีๆเดี๋ยวติน่าจะไม่ค่อยโพสอะไรที่แบบว่าแบบอวดอะไรเงี้ยจะไม่โพสอะไรแบบนี้เลยสมมติว่าซื้อของแบรนด์เนมมาเงี้ยบางคนก็จะโพสอวดใช่ไหมในโซเชียลในอะไรเงี้ยอ้าวได้กระเป๋าใหม่ได้รองเท้าใหม่หรืออะไรเงี้ยซึ่งผิดไหมไม่ผิดก็เขาอยากทำไมอยากที่จะเติมเต็มความต้องการของเขาตรงนั้นแต่สำหรับติน่านะไม่มีอะไรอย่างงี้เลยฉันซื้อมาฉันก็เก็บของฉันเงียบๆแต่ฉันไม่จำเป็นต้องอวดไม่ต้องการไม่จำเป็นต้องอะไรแต่ตอนนี้เนี่ยติน่าเพิ่งไปทำแบบทดสอบมามันมีแบบทดสอบเป็นภาษาอังกฤษนะแต่ว่าภาษาไทยนี้ติน่าไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวไงเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะถ้าเจอแบบทดสอบภาษาไทยนะถ้าไม่มีก็ลองทำแบบทดสอบภาษาอังกฤษไปดูก็ได้นะคะความต้องการของติน่าตอนนี้เนี่ยคือความก้าวหน้าแล้วก็การให้ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าโคตรสะท้อนเลย เพราะว่าเชื่อไหมว่ามันมีตอนหนึ่งในชีวิตติน่าซึ่งจริงๆก็ผ่านมาเพิ่งผ่านมาไม่กี่เดือนนะที่ติน่าโคตรจะแบบว่าเหงาเหงาอะเหงามากเศร้ามากหดหู่แล้วก็ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไรเว้ยแบบทำไมเราแบบทำไมชีวิตมันน่าเบื่อขนาดนี้ ก็ทำคลิปทำไลฟ์ทำอะไรเงี้ยแต่รู้สึกว่าชีวิตมันน่าเบื่อมาก แล้วก็ไปค้นพบว่ามันเป็นเพราะว่าเราไม่ได้เติบโตเราไม่ได้ก้าวหน้า คือติน่าทำออนไลน์จนมาถึงจุดที่แบบว่ายังไงอะที่มันมั่นคงแล้วอะที่มันโอเคแล้วว่ามันไม่มีอะไรที่มันน่าตื่นเต้นอีกต่อไปแล้วอะเพราะว่าพอติน่าทำเนี่ยติน่าเหมือนกับรู้แบบรู้นอกออกในเหมือนปลดล็อกอะไรสักอย่างได้ว่าเฮ้ยถ้าเราจะสร้างเงินจากออนไลน์นะเราเริ่มแบบนี้เราทำแบบนี้แล้วมันก็วนเวียนกันไปเหมือนเป็นวงเวียนอะไรสักอย่างหนึ่งจนมันทำให้เราไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันมีอะไรต่อจากนี้อีกว่ะเพราะว่าสิ่งที่ติน่าต้องการตอนนี้คืออะไรล่ะคือความก้าวหน้าไงพอติน่าไม่ได้ไปโฟกัสที่การเรียนรู้ไม่ได้โฟกัสที่การก้าวความก้าวหน้าเดี๋ยวติน่าโคตรจะเหงาเลยติน่าโคตรจะแบบว่าเอาไงดีว่าชีวิตนี้ ติน่าก็เลยทำไมโอ้ลงคอร์สมันเต็มเลย <laughs> อย่างปีนี้เนี่ยลงคอร์สเนี่ยเอาจริงๆเนี่ยล้านหนึ่งแล้วนะลงคอร์ส mentor หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเติมเข้าไปเรียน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 รู้เข้าไปเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วความต้องการของติน่าอีกอันหนึ่งคือการให้การออกมาให้ของติน่าคืออะไรคือการที่ติน่าออกมาสอน การที่ติน่าออกมาทำคลิป การที่ติน่าออกมาทำไลฟ์หรืออะไรเงี้ยติน่าเนี่ยมีคอร์สสอนเนี่ยจริงๆติน่าไม่จำเป็นต้องสอนแบบสอนสดก็ได้นะจริงๆติน่าสอนแบบอัดวิดีโอสอนก็ได้หรืออะไรเงี้ยแต่ทำไมรู้ว่ามันไม่เติมเต็มเว้ยติน่าเพิ่งจะมาเข้าใจว่าทำไมเราก็สอนเราก็ให้แต่เราไม่เติมเต็มวะเพราะว่าเราอยากให้แล้วเราก็อยากรู้ว่าเฮ้ยคนที่มาเรียนเนี่ยนักเรียนลูกศิษย์ของติน่าเนี่ยเขาได้ประโยชน์ตรงนั้นจริง ๆ การที่ติน่าสอนไลฟ์เนี่ยมันก็เลยช่วยเติมเต็มด้านนี้ของติน่ามากๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองดูว่าเฮ้ยมันมีอะไรที่เราทำแล้วมันเป็นนิสัยที่ไม่ดีเนี่ยลองดูว่ามันมีไอ้3ใน 6 อย่างเนี่ยที่มันเติมเต็มให้เราแบบสุดๆเลย หรือถ้ามันมีอะไรที่เราทำแล้วดีแล้วเราทำให้ชีวิตเราก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราก็ต้องดู3ใน 6 อย่างเนี่ยไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเติมเต็มเราแบบนี้แหละ เข้าใจไหมเคยเห็นคนที่ รวยไหมที่แบบว่าโอ้ตังเยอะมากเงินเยอะมาก แต่ทำไมแต่ก็ยังทำงานอยู่ทุกวัน ถามว่าการที่เขาทำงานอยู่ทุกวันเพราะอะไร เพราะมันมีสิ่งที่เขาต้องการในการทำงานของเขาเข้าใจไหมโดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจอะบางทีมีธุรกิจเดียวไม่พอมีอีก2ธุรกิจ3ธุรกิจเปิดแม่งเป็น100บริษัทเลยใช่ไหมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาอาจจะต้องการความก้าวหน้าเขารู้ว่าถ้าเขาอยู่เฉยๆเนี่ยนอนอยู่กับบ้านเนี่ยไม่ได้ตายแน่นอนเขาก็ทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆถูกไหมเขารู้ว่าเขาทำแล้วเขาได้ให้เขาก็ให้ไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆเข้าใจไหมความสุขเนี่ยมันไม่มีจุดหมายปลายทางว่าเราไปถึงตรงนี้แล้วเราจะมีความสุขไม่แต่มันอยู่ที่อะไรมันอยู่ที่เราเนี่ยเติมเต็มความต้องการอยู่เสมอๆสำหรับเรื่องนี้นะคะถ้าใครอยากรู้แบบละเอียดละเอียดนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งของคอร์ส Business Diva นะคะ Business Diva เนี่ยตีน่าก็จะมาสร้าง Diva คนใหม่ออนไลน์นี่นะคะมาทำอะไรที่มันเติมเต็มมาดูว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเราต้องการอะไรแล้วการทำออนไลน์เนี่ยมันจะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นได้ยังไง เออ ดีปะล่ะ ได้เงินด้วย ได้เติมเต็มความสุข ได้เติมเต็มชีวิตตัวเองด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้ก็เป็นรุ่นที่ 2 แล้วนะคะ ซีซั่น2นะคะ ยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกว่าสนใจมาได้ข้างล่างนะคะ ก็จะมีทั้งแบบ VIP แล้วก็จะมีทั้งแบบ Basic นะคะ แบบ VIP เนี่ยก็คือตีน่าจะดูแลอย่างใกล้ชิดเลย ก็สามารถมาพูดคุยกับตีน่าได้ ถามคำถามได้ คุยแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างใต้นี้เลยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ข้างใต้นี้ด้วยเนาะ ยังไงตีน่าก็ขอให้ทุกคนเนี่ยได้ใช้ชีวิตแบบเติมเต็ม ได้รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร แล้วก็มีความสุขนะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ